สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำผลการประชุมสรุปเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลก็ได้มีการแถลงเกี่ยวกับความตั้งใจที่จะเดินหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทต่ออย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งสำหรับการประชุมครั้งล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท นั่นก็คือในเรื่องของแหล่งเงินนะคะ จะไม่ใช้แหล่งเงินจากเงินกู้แล้ว แต่ว่าจะไปหาแหล่งเงินจากช่องทางอื่นนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามนะคะ การประชุมในครั้งนี้ก็จะมีข้อสรุปอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือในหลังวันที่ 10 เมษายน ซึ่งหลังจากที่เขามีการประชุมกันไปเมื่อวันที่ 27 มีนาคมทางท่านนายกก็ได้มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าในวันที่ 10 เมษายนจะเป็นการประชุมเพื่อให้ได้รายละเอียดที่ชัดเจนทั้งหมด รวมถึงมีการนำเรื่องนี้เข้าครม.ภายในเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ และก็ชัดเจนแล้วว่าในไตรมาสที่ 3 ซึ่งก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา 67 นี้จะมีการเริ่มเปิดรับลงทะเบียนทั้งฝ่ายร้านค้ารวมถึงภาคประชาชนที่ต้องการจะร่วมใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ และในไตรมาสสุดท้ายของปีก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคม 2567 นี้ ทางภาครัฐก็จะมีการเริ่มจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสำหรับในเรื่องของรายละเอียดโครงการนะคะ ทางท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการแจ้งเอาไว้นะคะว่าเมื่อคณะกรรมการไปศึกษาในรายละเอียดแล้วพบว่าอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักจากที่แถลงไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็คือในรายละเอียดของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่แถลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กับคนไทยทุกคนที่มีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและรายได้ต้องห้ามเกิน 70,000 บาทต่อเดือน รวมถึงเงินฝากก็จะต้องมีไม่เกิน 500,000 บาทด้วยนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ หรือว่าจะมีครบทั้ง2อย่าง ส่วนในเรื่องของรายละเอียดที่บอกว่าเขาจะดูจากไหนว่ารายได้เกิน 70,000 บาท เพราะแต่ละคนรายได้ในแต่ละเดือนไม่เท่ากัน นั่นก็คือเขาก็จะนำรายได้เฉลี่ยทั้งปีนะคะ แล้วก็มาคำนวณว่าเมื่อหารเฉลี่ย 12 เดือนแล้วเกิน 70,000 ไหมนั่นเอง ถ้าหากว่าเฉลี่ยออกมาแล้วไม่เกิน 70,000 ต่อเดือนนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทตรงนี้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมีเงินฝากเกิน 500,000 ตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะกำหนดตัดที่วันไหนว่าเงินในบัญชีมีเกิน 500,000 หรือเปล่านั่นเองนะคะและเมื่อได้รับเงินตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถนำไปจับจ่ายใช้สอยกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการภายในอำเภอตามที่อยู่ใน บัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับความคืบหน้าตรงนี้เนี่ยยังไงแล้วเดี๋ยวหลังวันที่ 10 เมษายนก็น่าจะมีการสรุปออกมา แต่เนื่องจากทางท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในรายละเอียดหรือว่าไทม์ไลน์ต่างๆ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตามกำหนดที่กำหนดไว้นั่นเอง นั่นก็คือจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในไตรมาสที่ 3 แล้วก็เริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนในไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นะคะ ก็คืออันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งหลังวันที่ 10 เมษายน ซึ่งเราก็น่าจะได้รับทราบในรายละเอียดของโครงการทั้งหมดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่าที่ประชุมชุดใหญ่เขาก็นัดเตรียมประชุมกันเรียบร้อยในวันที่ 10 เมษายน แต่ถ้าหากเราฟังจากทางท่านนายกนะคะ ภายในเดือนเมษายนนี้ก็จะมีการนำเข้าครม.เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ายังไงโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้เดินหน้าแน่นอนและทุกท่านก็น่าจะได้รับเงินกันในช่วงปลายปีนี้นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ